สะอาดสะอ้าน
กับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ มื้อนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งได้เดินทางมาติดตามตัวเลขกับแม่น้องณดาเนาะครับ
เอาบัดนี้
เอฟ ซี เนาะ
ก็
ตอนนี้อยู่ที่ศาลปู่ย่าครับ
ขอกล่าวคำสื่อสาร
เอฟ ซี
ซึ่งนี่ แม่น้องณดา
นักแสวงโชคมาหลายครับ
พร้อมทั้งนนทิยา
เพิ่นเซ่นไหว้ครับเพิ่นเซ่นไหว้ครับ
ที่หลายๆท่านหลายๆคนที่ซอยกัน ที่ออกเป็นปัจจัยสร้างศาล
เขามาหลายงวดเนาะครับ ขอโทษด้วยครับเด้อ
เจ้าย่าแต่ก็ที่ขอกล่าวคำยกศาลขึ้นก่อนนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นักแสวงโชคมาหลายครับ
สิโลเมพระภูมิเทวานังสรณังคัจฉามิติทังว่านิสิว่า นิสินังว่า สยานังว่า วิทังว่าลัตติงว่าตัต ตปฏิ สิโลเม พระภูมิเทวานังสรณังคัจฉามิ ติทังว่านิสินังว่าสยานังว่าทิวังว่าลัตติงว่าตปฏิ สิโลเม พระภูมิเทวังสรณังคัจฉามิติฐานังนิสินังว่าสยานังว่าทีวังว่าลัตติงว่าตติปฏิ
สาธุสาธุสาธุ
นี่เป็นคำยกสารนะครับที่ยกไข่ผู้งานแล้วๆนะครับวันนี้ผู้ขายจะขออัญเชิญพระภูมิและองค์ผู้งานนี่ขึ้นสู่ ขึ้นสู่ศาลนะครับให้ลูกหลานจะทำให้นะครับทั้ง เอฟ ซี ทั้งไก่ทั้งไก่ส่วนที่เป็น เจ้าภาพจริงๆคือแม่น้องณดาหรือว่าน้องแป้งนี่แหละครับที่เป็นลูกเป็นหลานของปู่ของย่านี่ละ เป็นผู้สื่อสารให้ยังได้จัดทำสิ่งดีขึ้น
เอฟ ซี ด้วยนะคะซื้อสารมีเอฟ
ทั้งเอฟซี นะครับเอฟ ซี ทั้ง
ซี เราไม่สามารถ
ในประเทศต่างประเทศนะครับ
อ่านนามได้เพราะว่าทั่วประเทศนะคะเอฟ
แม่น้องดาทำก็ได้เด้
ซีโมทนาบุญด้วยนะคะเอฟซีที่ซื้อสารซื้อของไหว้นะคะ
ครับ ทำผู้เดียวไม่ได้นะครับตอนนี้หลายนะครับ เอาขอเชิญพระภูมิด้วยครับเด้อ
นะคะ
เอหิพระภูมิชัยมงคลรัตนังอาหังคันตวาอาคัตชัยยะอาคัตชาหิเอหิพระ
ห้าหกแปดประมาณแค่สามตัว
ห้าหกแปด
เป็นยายนะเป็นย่าเนี่ยเป็นปู่ย่า
ย่า
คุณย่า
นะ
โอ้คนนี้
อ่า
ห้าหกแปด
อ่า ห้าหกแปด
ห้าหกแปด
บัญชีทะเบียนรถห้าหกแปด
ทะเบียนรถของแม่นอนณดาแม่นบ่ครับผม
แม่นทะเบียนรถมันห้าห้าหกแปดแต่บัญชีแต่ห้าหกแปด
ห้าหกแปด
ในฝัน
มันยังทันออกคนวะ
เออ
ทะเบียนซาเล้งนั่นบ่
แม่นจ้ะ
โอ้แม่น้องณดาว่าทะเบียน
ย่าเป็นผู้สี่คือเก่า
แม่นคนเราเลยบัญชีนะบัญชีพร้อมลงมาแล้วจ้ะทะเบียนบัญชีพร้อมมาห้า
ซาเล้งคันที่ยาเพิ่นขึ้นกับปูเพิ่นขึ้นนะครับเนาะ
หกแปดแต่
ในความฝันปะค่ะ
แม่นจ้ะ
ไม่ก็ฝัน
ความฝันว่ามันตัดภาพมาเลยเพิ่นนั่งรถมานำคือเก่าเอาแบบเก่าเลย
ยอดนางแบบเก่าเลย
แบบเก่า
ในฝัน
ครับเรา
แต่ว่าแต่ว่าบ่มีหกเกต
โอ้ขนชิงลูกครับท่านผู้ชม
คือตัดภาพมาคือเพิ่นลงรถแล้วเพิ่นมาสี่เลย ทะเบียนรถห้าหกแปด
ห้าหกแปด
แต่ว่าทะเบียนรถหนูมันห้าห้าหกแปด
เราก็วางไว้ที่ได้ยินกันนะครับเนาะเอฟซี
โอ้มันมันจะมีสี่ตัวบ่ครับห้า
แม่นจ้ะ
ทุกท่านนะครับห้าหก
ห้าหกแปด
แต่ว่า
แปดนะครับ
แต่ว่าสี่ให้แค่ห้า
เพิ่นสิ
ห้า
หก
สาม
หกแปด
แปด
ตัวหางเดียวนะครับ
ฝันตั้งแต่วันพระแมันบ่ค่ะ
พันตะวันผ่า
แต่ว่าเพิ่นจะให้ปล่อยมื้อนี้
เพิ่นให้ปล่อยมื้อนี้พอเพิ่นว่าไหว้ก่อน
เพราะว่าไหวเสร็จแล้ว
ไหวก่อนยังปล่อย
แม่นสัญญาคือสัญญาเพิ่นว่า
อ๋อเพิ่นให้ไหว้ก่อนยังค่อยปล่อยเด้อ
สุดยอดอีหลีพี่น้อง
จ้ะ
ครับแม่นครับผม
ครับ
สาธุ สรุป
กับบริจุดทูบเลยบ่เฮาบ่ต้องจุดนะ
สามตัวเลยครับ
ห้าหกแปดหางเดียวไม่ต้องจุด
จ๊ะ
อืม
ธูปคือเลข
จ้ะ
ผู้ว่าว่าจุดนะครับว่าเพิ่น
เลขคนสี่ใส่มือ
แม่น
แล้ว
เลย
แต่ว่าอันปู่นี่บอกแปดศูนย์
นะ
ห้าหกแปด
แล้วแต่คนสิซื้อได้จ้ะปู่บอกแปดศูนย์
ปู่บอกแปดศูนย์ยาบอกห้าหกแปดพี่น้องฟังดี
แม่น จ้ะ คนละคน
ปูแบกบอกแปด
คนละคน
ศูนย์
ศูนย์แต่ว่าญาน่ะบอกห้าหกแปด
สี่เลยเอามือสี่เลยห้าหกแปด
แต่ว่าคนที่บอกหกเจ็ดงวดก่อนแม่นแม่นไผ
ๆกับยานี่แหละค่ะ
ยา
เป็นยาเป็นยา
ญานี่บอกครับผม
แม่นจ้ะ
ครับ
บัดนี้เพิ่นสิบ่เปลี่ยนให้ปู่บ่
เพราะว่าเพิ่นว่าเพิ่นเพิ่นเว้าในความฝันว่าเงินล้านเงินแสนก็ได้จับทองก็มี
เออ
เออ
ยูทูบก็ผ่าน
เออ
มื้อนี้งวดนี้ปู่
เป็นเป็นหยังมันสิบ่เข้าอีกเพิ่นว่าจังซี่
งวดนี้ปู่จะให้หยัง
เพิ่นบอกหยัง
เพิ่นว่าองค์ใดก็เว้าไหม
เพิ่นแค่บอกว่าเลขสิออกแปดศูนย์เด้อเพิ่นลงลงรถคือ
เออ
ฮะ
ภาพกราฟตัดจากเมียเพิ่นแม่นบ่เมียเพิ่นบอกก่อนสิแต่ย้อนย้อนกลับไปคือเพิ่นเพิ่นลงจากรถเพิ่นสิคือ
อ่า
เออ
เมียเพิ่นเลย
อ่า
ว่าแปดศูนย์เด้อเพิ่นว่า
อืม
เลขจะออกแปดศูนย์
แม่นจ้ะ
อันนี้เป็นของปูเนาะ
แม่น
ได้ทั้งบนทั้งล่างครับท่าน
เออทั้งบนทั้งล่างเนาะ
บาง
ท่านผู้ชม
ที่ว่ายาบอกห้าหกแปด
นี่ก็บ่รู้ แม่นจ้ะ
ปู่บอกแปดศูนย์พี่น้อง
แม่น
ครับ
ฟังเอานะคะ
ห้าหกแปดชี้ชี้ใส่ทะเบียนรถพร้อม
เออหวังว่าคงจะยินถึงทุกคนทุกท่านนะครับเนาะ
ที่ใส่พร้อมแล้วก็เว้าพร้อม
แม่นจ้ะ แล้วก็มันเกิดเหตุการณ์หลายๆอย่างกับรถนี่
เอฟซีตั้งไกลตั้งไกล
รถเป็นหยังเอาเว้า
เอาบอกบอกสู้ฟังหน่อยครับผมเอาฝากฝากฝากไม่ไปนะ
อันมือ มือเขาเรียก
ฝากไม่ไปนะ
มือมือสองมือเนาะที่หนูไปถ่ายคลิปนะเลขออกว่าจากมือมือมือสองมือเนาะที่ลงไปนะ
จ้า จ้า
แล้วบานี้อันหนูขี่รถมาขี่รถมาจากบ้านนะ มาพองูสองตัวอยู่ทางเขาไหมจ๊ะ
จ้า
ทางเขาเลยตัวสำคัญมาแต่สองตัวเลย
โอ้
อืม
ตัวซ้ำแขน
ตัวดำคือลืออยู่ เอ้ยกับแปดโมงหน่อยๆเนาะหนูออกมาแปดโมงหน่อยๆนี่แหละจ้ะ
แปดโมงแปดโมงกว่า
ที่เว้าสู่ลุงฟังมื้อนั้นบ่
แม่นแม่นที่หนูว่าสู่ลุงฟังนะ
อืม
หนูต้องได้จอดรถให้เพิ่นเรื่อย ไป
ไปน้ำกันเลยบอกครับทั้งสองตัวเลยบอก
คู่กันเลยคู่กันเลย
งูงูงูมาเป็นงูเลย
จะคือมาหมอเจาะยังสิมาหมอเจาะแทนหนูว่ะหนูก็เลยจอดรถหนูก็เลยบอกให้เพิ่นว่าปูมันพูดเด้อหนูสิมาเฮ็ดอยู่
โอ้ไข่ปูกับหยาเนาะโอ้ยบอกว่าคนหัวลูกกันท่านผู้ชม
เพิ่นก็เลยเลื่อยเลื่อยข้ามฝั่งถนนไปจ้ะ
ปูยาเป็นอะไร
ก็สำคัญดำกระลือจะงูยังหนูก็ยาก
คือได้ยินข่าวว่ารถอยู่ดีๆกับทะเบียนหล่น
มานี่มาต่อต่อมาปุ๊บ ทะเบียนรถนี่ได้มาเนาะจากปีละบุ
ตั้งแต่ปีหกสี่ที่ที่ที่
สามปี
เอฟซี
ตามแม่แต่แต่เอฟซีมอบให้ทะเบียนบ่เคย
มอบรถคันนี้รถซาเล้ง
เอฟซีมอบให้
หล่น คาบอยู่ดีหล่นออกมา ทะเบียนรถ
ทะเบียนอะไร
ทั้งที่ยังไงห้าห้าหกแปด
นั่น
ในฝันดิครับ
คือมันความจริง
ความจริง
ความจริงอันนี้
ความจริง
ความจริงทะเบียน
ทะเบียนรถ
งูงูก็คือความจริงงูก็ดีโมเมนต์มันนี่เด้อ่า
อยู่ดีๆก็หล่น งูก็คือความจริง
เหมือนเป็นปาฏิหาริย์เนาะ
แต่ตัวเดียวกันกับยา
แม่นจ้ะ
ตัวเดียว
บอกเนาะ
ครับ
ยาบอกห้าหกแปดทะเบียนรถอยู่ดีๆก็
ห้าหกแปด
อ่า
หล่นก็คือห้าห้าหกแปด
มันหล่น อ่า
แสดงว่าออกเนาะให้โชคแล้ว
โอ้ยพ่อใหญ่ขายลอตเตอรี่เอามาให้ผมก้อนหมูเด้อ ห้าห้าหกแปด
เออเผื่อคนให้โชคให้ลาภเนาะแต่ว่าหก
มักแสวงโชคหลายครับ
ปู่บอกว่าเลขจะออกแปดศูนย์อาจจะเป็นลางเด้อเนาะ
กับเก้าก็อย่าลืมเด้อจ้ะหกกับเก้ามันตัวเดียวกัน
อาจจะเป็นล่าง
พี่น้อง
แมน
กัน
ก็เป็น
แมน
ไว้เด้อพี่น้อง
บนก็ได้เด้อครับเด้อ
แปดศูนย์
แล้วก็
กันไว้
ลางครับ เอฟ ซี วาสัน
หกกับเก้ามันตัวเดียวกันกันไว้วะ
ก็แล้วแต่ผู้มัก
โอ
ครับ
แต่มัน้ตีลังกาว่ามันห้า
ห้าหกแปดห้าเก้าแปดโอ้ตัวเดียวกันเลย
ห้าห้าหกแปดห้าเก้าแปดจ้ะ แม่นจ้ะกันไว้
ว้ายดังแห้งแล้ววันนี้
แปดค่ะ
พอเที่ยงจะได้มาอยู่ทั้งกาฬสินธุ์แล้วเด้อวันนี้
นั่นก็เลขบ้านเพิ่นนะคะ
นี่เลขบ้านเพิ่น
เลขบ้านก็คือหนึ่งสามทับเก้านะคะ
เลขบ้าน หนึ่งสามทับเก้า
ครับท่านผู้ชมเนาะ
เลขเลขย่าบอกกับห้าหกแปดนะคะเลขปู่บอกก็คือแปด
เป็น เป็นความฝันและความจริงครับท่านผู้ชม
เมื่อคืนนี่เพิ่นมาบอกเลขที่บ้านนั่นบ่
ศูนย์นะคะ ค่ะ
ฝันเอากินผลไม้กิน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 
ค่ะ
กินหลายกินหลายงุ่นกินหลายค่ะ
ผู้ใดกิน
<laughs> คอย
เอาบ่เป็นปู่กับย่าบอก
มีแต่คนเอาของมาให้
ปู่กับย่า
คือฝันแบบดีเลยไหมจ๊ะความฝันน่ะดีเลย
โอ้ฝันว่าได้กิน
แมนแมน
แล้วเจ้าก็เอาเลขตัวนี้บ่เสี่ยง
แมน
เพราะว่าเพิ่นบอกถึงแต่วันพระแม่น้องณดาบอกว่าหมู่บ้านนี่ว่าบ่ยอมบอกจะบอกได้ต่อเมื่อไหวแล้ว
วันพระ
ขอให้เสี่ยงก่อน
ขนาดขนาดแม่ทางแม่นนทิยายังไม่รู้เลยหนูบุกมูบอกบอกว่าเพิ่นบ่ให้บอก
บ่บอกอยู่อยู่นำกันก็บ่บอก เพราะว่ารักษาสัญญาว่าบ่ให้บอกก็คือบ่บอก
ห้าหกแปดเนี่ย
พอเสี่ยงแล้วฝันว่าได้กิน
แมน ฟันวันได้กินผลไม้กิน
โอ้พี่น้องสุดยอด สุดยอดเขาแล้ว
สุดยอดสุดยอด
ยังบริฟันจะได้ทองเลยนะ
เสี่ยงตัวใดแน่
เอาแล้วบ่เหลือบ่เหลือ
ห้าหกแปด
เอา
หางเดียว
แปดศูนย์
พักกันท้ายอยู่นี่เด้อผมสิหาซื้อลอตเตอรี่
ถ้าคนให้สำนัน
เสี่ยงห้าแปดห้าหก
ก่อน
ห้าหกแปด
แปด
เหมือนก่อนนะ
กับแปดศูนย์ฝันว่าได้กินผลไม้
แปดศูนย์
สิบ่ได้เนาะหมู่
สุดยอดพี่น้อง พี่น้องคนเสี่ยงแล้วห้าหกแปดกับแปดศูนย์ฝันว่าได้กินผลไม้
ครับท่านผู้ชม มั่นใจแน่นอนครับผมท่านผู้ชมเนาะ
คิดว่าเขาแล้ว
เอาครับ เอฟ ซี ก็ได้ตัวเลขมาแล้วเนาะครับเนาะก็
หลายค่ะ กิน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 
จดจดไว้แคปหน้าจอครับ เอฟ ซี เนาะจดไว้แคปหน้าจอครับแต่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวแอมเลาะทุ่งนำเด้อครับแต่ยานเพิ่งไปไส เอฟ ซี ยานเพิ่งไปไสครับมื้อนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งมีของดีมาฝาก เอฟ ซี ครับไปรับชมเมืองของดีกันครับบ่าวแอมเลาะทุ่งนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เกจิดังแดนอีสานครับเดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทองซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่าวิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะอู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะ
ครับ
อธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหล้วเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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 อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐาน ให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชมบ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามีอาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้านเฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่าน เอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับ ขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับสำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามีกลับมาหักมาหลงก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้าเว้าหยังก็ให้ผู้สาวผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชม เอาไปใส่ได้เลย วิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชม เปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะแล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อลูบปากสามเทื่อนะครับทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวงปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะแอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชมจักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้เกจิอาจารย์นี่ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณมีหลวงปู่คูณแอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่งวัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวยนี่ก็แต่งคือกันนี่ครับผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลงบ่าวแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชมท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชมแล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเราสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมุ่นต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผมสาธุสาธุ
ครับ